อุ้ย อุ้ยด้วย
ดีใจไหม
ครับใจสิ
ขอบคุณครับ
แต่อ้วน
แต่จะไม่ก่อน ไอ้เต่าเอ้ย
เสียใจที่แบบ พี่น้องผมได้แต่งแบบ ใหญ่ๆโตๆกันหมด แต่ผมได้แบบแค่
ทุกอย่างมันเฟลดาวน์หมดครับ มันก็เลย คิดฆ่าตัวตาย
ผมล้มเลย
ก็โดนผลกระทบไปเยอะมากครับ 3-4 เดือนไม่ได้ขายของเลย ก็ต้องเอาเงิน เก็บออกมา รถก็จะโดนยึด เพราะว่าไม่ได้ผ่อนเขา ต้องเอาทองที่มีนั่นแหละ ไปขายแล้ว แล้วก็ยังขาดอยู่นิดหน่อย ที่ต้องโปะรถ แฟนเขาก็ เหลืออันเดียวแล้วคือแหวน ที่ แฟนเขาก็บอกเอาไปก่อน คือตรงนี้ต้องให้รอดก่อน แล้วถ้ารถรอดแล้วอย่างอื่นมันก็สบายแล้ว ผมก็บอกเขาว่า เดี๋ยวผมจะเอามาคืนให้เขา
เมื่อเข้ามาในชีวิตพี่เปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตพี่บ้างคะ
ทุกอย่างครับ ทุกอย่างในชีวิตผม ความคิดทัศนคติ โดยเฉพาะความสุข เขาเปลี่ยนแปลงความสุขของผมจากเมื่อก่อนผมเคยมีความสุข แต่ตอนนี้ผมกลับกลายเป็นคนที่มีความสุขมาก จนผมคิดว่าไม่มีใครที่มีความสุขได้มากเท่ากับผมอีกแล้ว
ผม โชคดีที่มีแฟน เขาไม่ทิ้งผมไปไหนครับ ช่วงนั้นผมลำบากมาก คือ เกือบจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำแต่มีแฟนผมคอยจับมือผมคอยให้กำลังใจผมตลอด ผมก็ ฮึดสู้ขึ้นมาครับ ก็เพื่อเขาเนี่ยครับ
ไม่พลาดเลยอะ ไม่พลาดเลยอะ ผ่านค่ะ
มูซาครับ เรื่องราวชีวิตของมูซาเนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่ายกย่องชื่นชมมากนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ King Power ทราบเรื่องแล้ว รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจในความรักที่มั่นคงของทั้งสองคนนะครับ ฝากรายการมอบสิ่งนี้ให้กับมูซาเพื่อมอบให้กับหนุ่งหนิงนะครับ แหวนทอง ประมาณนี้ไหมครับ มูซาลองดูน้ำหนัก
ใช่ครับ
นี่คือแหวนทองคำ1 บาทครับ ถือโอกาสบอกความรู้สึกในใจที่มีต่อหนุ่งหนิงนะครับ พูดผ่านกล้องนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับที่อยู่เคียงข้าง บังมาตลอด ทั้งที่บังไม่มีอะไรเลย แล้ว รักนะครับ
สำหรับมูซาแล้วหนุ่งหนิงคืออะไรครับ
คือหัวใจของผมครับ
สิ่งที่ทั้งคู่ มอบให้แก่กันและกันมากที่สุดคืออะไรครับ
ความรักครับผม
และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มูซาจะได้มอบความรักให้กับหนุ่งหนิงนะครับ
ครับ
มูซาครับ เชิญครับ เขาร้องเพราะเขาดีใจที่เขาได้ทำสิ่งนี้ให้กับหนุ่งหนิง พี่ซุปคิดว่าสำหรับหนุ่งหนิงเนี่ย แหวนนี้ก็ไม่ได้สลักสำคัญมากถูกไหม
ใช่ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของหนุ่งหนิงครับ
ก็คือเขายังอยู่กับหนูมากกว่า คนอื่นพูดว่าหนูไม่ดีอย่างงู้นนี้เขายังอยู่ เขาขยันแล้วก็แบบมีความสามารถคือทุกอย่างมองข้ามได้หมดครับแค่นี้ก็พอแค่อยู่กับหนูไม่แบบดูถูกหนูเหมือนคนอื่น
ผมอยากจะทำมากๆณตอนนี้คือการเซอร์ไพรส์ภรรยา
เซอร์ไพรส์
อยากจะเซอร์ไพรส์ภรรยาคือ อยากซื้อตู้เย็นให้เขา
อ๋อเหรอ
ทำไมต้องเป็นตู้เย็นนะ
นั่นน่ะสิ
คือเขาเป็นแม่ศรีเรือนคือเขาออกจาก พยาบาลมาเพื่อดูแลผมเต็มตัว
โอ
ครับแล้วก็เวลาเขา
้
ไปซื้อกับข้าวเข้าบ้านทีนึงเนี่ยมันเยอะมากจนตู้เย็นในบ้านมัน
ไม่พอ
ใส่ไม่พอใส่ไม่พอ
ธรรมดาผู้ชายก็เซอร์ไพรส์ก็มีดอกไม้มีแหวนเพชรมีอะไรแต่จะเซอร์ไพรส์ด้วยตู้เย็นเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ตู้เย็นน่ารักมาก
มาเมื่อยแทบปานสิคิดฮอดให้ได้แต่กอดเสาเทียง แนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาเพราะตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าก็คิดฮอดเขา โ
ผ่านครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ
พี่ตู่ครับ
ครับ
ภรรยาของพี่ชื่อน้องอะไรครับ
ครับ โอครับ
น้องโอนะครับ
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับน้องโอพี่ตู่เชิญได้เลยครับ
โอไม่ใช่ทุกอย่าง โอไม่ใช่ทั้งหมด แต่โอคือหัวใจทั้งหมด ที่ พี่จะมีให้ และสัญญาเราจะอยู่ ด้วยกันไปตลอด จนกว่าพี่จะไม่มีลมหายใจ ขอบคุณในการดูแล ขอบคุณทุกๆอย่างเลย ขอบคุณสิ่งดีๆทุกอย่าง ขอบคุณ รักโอนะ
เคยบอกรักตรงๆไหมพี่
มีบ้างครับ
ทำไมไม่บอกบ่อยๆอ่ะ
ไม่ค่อยว่างครับ
เฮ้ยพี่ ต้องพยายามอ่ะสมมุติว่าผมพาน้องโอมาพี่จะบอกอะไรน้องโอแบบถ้าจังๆเลยอยากบอกอะไรโอ
ก็ ชงกาแฟให้หน่อย
อ่ะ งั้นเชิญพี่เลยครับเชิญพี่บอกน้องเลยครับ
อุ้ย
อุ้ยด้วย
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ก็อยากมีเงินทุนสักก้อนเพื่อไปปิดหนี้นอกระบบครับ
เฮ้ย
คือทำเองหมดเลยครับ วัดขนาดแล้วก็เดินเส้นเดินลายครับ นี่คือวิชาที่ทาเขาเชื่อมั่นว่าเขามีอยู่และใครเอาไปจากเขาไม่ได้นะครับ วิชาชีพในการทำเบาะครับ
ผ่านค่ะ
ในวันที่เราทำสำเร็จในวันนี้นะครับทาอยากบอกความรู้สึกในใจกับใครมากที่สุดครับ
ตอนนี้ อยากบอกความรู้สึกกับแฟนครับ
แฟนชื่อน้อง
น้องมีนครับ
เชิญได้เลยครับ
วันที่พี่ล้ม วันที่พี่ไม่มีที่พึ่ง น้องก็ไม่เคยที่จะ ปล่อยมือพี่ น้องพยายามจับมือพี่ตลอด พี่ ขอบคุณครับ แล้วก็ จะจับมือน้องตลอดไปครับ
โอ้ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ทำได้แล้ววันนี้
เออทำได้เลยเหรอน้องบอกแล้ว
ขอบคุณนะ
ดีใจไหมครับ
ดีใจสิ
ขอบคุณครับ
ครับอ้วน
จะไม่ก่อนแล้ว ไอ้เต่าเอ้ยกลับบ้านไปเลี้ยงชาบูด้วยนะ
โอเค
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ